ลูกกับใหญ่มากมะละกอแปลกข้างในเป็นโกโก้เหรอครับพี่ปู
มีต้นเดียวในประเทศไทยค่ะ
ฮะ คือต้นนี้ต้นเดียวในประเทศไทยเลย
ใช่ค่ะ ข้างในเป็นโกโก้ค่ะ
ข้างในเนี้ย
ใช่ค่ะ
พาออกมา
เดี๋ยวต้องผ่า
เป็นโกโก้
สียังม่วงยังไม่แก่ทีครับ
อันนี้ยังไม่แก่อันนี้คือออกมาเล็กๆอย่างนี้
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มาแบบนี้กินได้
ครับตัวนี้สุกจะออกสีส้ม
มะละกอม่วงข้างในเป็นโกโก้เหรอพี่ปูพี่ไก่ตกลงมันลูกอะไรพี่ปูพี่ไก่
ครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวแล้วกันให้
ยังไงอะ
ให้เอิร์ธผ่าดูเลยแล้วกัน ว่ามันจะเจออะไร
ให้มาดูเจออะไรขายลูกเท่าไหร่
ไม่เคยขายนะครับ
อ้าวทำไมไม่เคยขายอะ
อ่า ยังหวงอยู่ครับ
หวง
<laughs> มีต้นเดียวครับ
มีต้นเดียว
ครับ
หวง
ตัดเลยครับ
รหัสต่อไปคือมือสั่นนะครับต้นเดียวในประเทศไทยเออตัดแล้วก็เพิ่งออกครั้งแรกเลยปะพี่
ครับ
ฮะ ต้นเดียวในประเทศไทยออกครั้งแรกด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เอาแล้วครับแล้วกินยังไงอะวิธีการครับมา
เดี๋ยวพี่เฉาะ
เอาละครับ
อ่า เดี๋ยวพี่พี่ทำให้ครับ
ผมผมเสี่ยวผมไม่รู้ข้างในเป็นอะไรอะ
ครับผม
มาครับลุ้นนะครับปึ้งโอ้โหปอกมาดังก๊อปเลยอะ เดี๋ยวเพิ่งโอ้โห มาครับมาลุ้นกันนะครับผลไม้แปลกต้นเดียวในประเทศไทยและรหัสต้นเดียวในประเทศไทยรหัสต่อมาคือคุณเคยเห็นแบบนี้ไหม ฮะ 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 เปิดให้เขาดูดีกว่า มา สุดยอดอ่ะ หูย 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 หูยอุ้ย ต้นต้นอะไร
ต้นหนึ่งก็เสียบยอด สามร้อยห้าสิบ ครับ
สามร้อยห้าสิบเอางี้ดีกว่าผมซื้อเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะเอารายชื่อเดี๋ยวผมคัดนะครับเออสดชื่นครับบรรยากาศสดๆนะครับใครเข้ามาบอกที เอฟ ซี จากจังหวัดอะไรนะครับขอใจหนึ่งดวงบอกที เอฟ ซี จากจังหวัดอะไรตอนนี้อยู่ที่จังหวัด
ประจวบคีรีขันธ์ครับ
ประจวบคีรีขันธ์ผมจะแจกต้นนี้เดี๋ยวคัดเลือกเอาแล้วครับ โอ้โหเออสดชื่นมาแล้วอุ้ยอุ้ย มาครับเปิดครับเออสดชื่น ผมลุ้นแล้วนะเขาบอกข้างในเป็นโกโก้ ข้างในเป็นโกโก้ข้างในเป็น โอ้ย เฮ้ย
หอมครับ
หอมแบบ เฮ้ยทำไมมันหอมหอมเหมือนแบบ เหมือนขนมเลยอะหอมแบบ หอมมากผมอยากให้คุณดูตากล้องดูดิเกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นจริงๆมันหอมแบบ เปิดมานี่ผมเปิดอีกลูกหนึ่งนะ มาครับ เกิดมา เฮ้ยมันหอมมากอะ <laughs> ขออีกอันหนึ่งครับมันมีสองแบบนะอันนี้คือเป็นเนื้อปุยขาวอันนี้คือน่ากินมากแล้วอันนี้เป็นเนื้อแบบใสๆพี่ไก่ครับมันต่างกันยังไงเนี่ยทำไมสองอันนี้ไม่เหมือนกัน
ครับมันแก่กว่ากันครับ
คืออันแก่
ใช่ครับ
คือพอผลแก่มันก็จะผลมันใสเขากินแบบไหนอะ
ครับ กินได้ทั้งสองอย่างนะครับ
คือสองอย่างนี้กินได้เลย
ครับ
แล้วพี่บอกข้างในเป็นโกโก้ผมดมกินนะ
ครับ
หูยทำไมกิน กินผมอยากให้คุณดมจริงอะกินมันออกแบบลูกพีชเนาะกลิ่นหอมเย็นๆผมใช้คำนี้ดีกว่า หอมเย็นชื่นใจ ลูกพีชหอมเย็นลูกพลัม
ครับ
ลูก แต่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะมันไม่ใช่จะบอกว่าพีชก็ไม่ใช่อะ แต่ผมว่าใช้คำว่าหอมเย็นอะหอมเย็นชื่นใจรหัสต่อมาคือหอมเย็นชื่นใจ กลิ่นคือกลิ่นละมุนมาก
มันหอมน่ากินมากกว่า
หอมน่ากินตาโก้หอมน่ากินคือเรากินอย่างนี้เลยเหรอ
กินอย่างนี้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกว่าข้างในเป็นโกโก้แล้วมันไม่เห็นเป็นโกโก้อะ
ครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปทำ อีกครับ ไปหมักแล้วก็เอาไปทำเป็นช็อกโกแลตเป็นโกโก้ครับ
อย่าบอกนะว่านี่คือลูก
โกโก้
โกโก้
ครับผม
เดี๋ยว ลูกโกโก้ แล้ว แล้วมันมันใหญ่อย่างเงี้ยแล้วลูกโกโก้เขากินผลสดอย่างนี้ได้เหรอ
ครับ มีพันธุ์กินผลสดด้วยครับ
อันนี้คือเป็นพันธุ์
ที่เหมาะกับการกินผลสดครับ
แล้วพี่บอกว่าต้นเดียวคือยังไงอ่ะ
ครับ ก็เพิ่งผสมขึ้นมาใหม่ครับ
อ๋อพี่ผสมขึ้นมาใหม่
ครับ ครับ ตัวนี้เนื้อให้เนื้อปุยของเขามันหวานครับ
เพื่ออะไร อ๋อคือปกติแล้วโกโก้พี่จะเอาไป
แกะแล้วก็ไปหมักครับ
เอาอันเนี้ยนะ ไปเขาเรียกว่าแคะออกมา
ครับ
เอาไปหมักก่อนแล้วก็ไปทำเป็นโกโก้ไปทำเป็นช็อกโกแลต
ครับ ครับ
แต่พี่ผสมสายพันธุ์อันนี้ใหม่
ครับ
ให้มันเนื้อปุย
มันหวาน
ให้มันหวานเพื่อจะให้มากินเป็น
ครับ กินสดได้
หูนี่คือพี่ทำเองเลยเหรอลูกเนี้ย ผลิตเองเลยเหรอ
ครับผม ทำเองครับ
หูสุดยอด
เค แอล หนึ่ง ครับ
เค แอล หนึ่ง คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอะครับ
อ่า เค แอล ก็คือคลองลอยครับ
คลองลอยคือพี่ตั้งไว้ก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่คลองลอยรหัสที่หนึ่งครับ
อ๋อ คือพี่ตั้งเองเลย
ครับ
เค แอล หนึ่ง คือคลองลอยก็หมายถึงว่าตรงเนี้ยคือ
หมู่บ้านคลองลอยครับ
หมู่บ้านหมู่บ้านคลองลอย
ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นรุ่นแม่ของเขาครับ
เนี่ยคือไอ้ตัวเนี้ยเกิดจากการผสมรุ่นแม่
ครับ
ชื่อว่าพันธุ์อะไรนะครับ
แล้ว ที เอ็น สี่ กับโกโก้หวานครับ
พี เอ็น คืออะไรอะครับ
ที เอ็น ก็ธนาทิพย์ครับ
อ๋อพี่ก็
รหัสที่สี่ครับ
พี่ไก่ผลิตออกมาใหม่เป็นสายพันธุ์ใหม่
ครับ
ที่ชื่อว่า เค แอล
หนึ่งครับครับ
หนึ่ง ก็คือคลองลอยเลยของของ
ใช่ครับ
พูดง่ายมีที่นี่ที่เดียว
ครับ
อันนี้คือพันธุ์
ตัวนี้ชุมพรหนึ่งครับ
ชุมพรอันนี้กินได้ยัง
กินได้นะครับพี่พี่ตัดให้ครับ
ครับมา ตัดอุ้ย
เออ
ลงปึ้ง
ปึ๊บ
คือหั่นเลยครับเดี๋ยวเราจะมาเทียบกันคืออันนี้ปกติเอาไปกินสดได้ไหม
ก็กินได้ครับ แต่ว่า มันจะออกรสอมเปรี้ยว
อ๋อแล้วพี่ก็อยากจะแบบว่า กินให้เนื้อมันกินหวานได้ให้มันกินเนื้อสดได้ทำไมพี่ถึงมีแนวคิดนั้น
ให้เนื้อ ใช่ครับ มันส่งผลต่อกระบวนการหมักด้วยครับ
คือคือถ้าหมักก็จะดีขึ้นเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับรสชาติจะดีขึ้น
อ๋อ คือพี่อยากให้รสจริงๆอ่ะคือพี่อยากให้รสชาติเอาเวลาไปทำเป็นโกโก้
ถ้า
ช็อกโกแลตดีขึ้นก็ลูกผสมชุมพรหนึ่งนะครับคุณโอ้โห
ใช่ครับ
หุย พี่ไก่ อันนี้ก็น่ากินน่ะ
ทำเป็นโกโก้ช็อกโกแลตเหมือนกันครับ
โอ้น่า น่ากินเลยแล้วอันนี้กินสดได้ไหม
ได้ครับ
อ้าวแล้วพี่ผสม ทำไมอ่ะอันนี้ก็กินสดได้แล้วอ่ะ
ตัวนี้เนื้อจะ
อ่ะถือนะครับ
อมเปรี้ยวครับ
อ๋อผสมเพื่อให้มัน
หวานขึ้น
หวานขึ้น
ครับ
โอ้นี่แล้วก็อยากให้ขนาดใหญ่ขึ้นด้วยใช่ไหม
ครับ ด้วย ด้วยขนาดไซส์เม็ดด้วยครับ
อ๋อไซส์เม็ด
ครับ
คือ อันนี้หอมเย็น อันนี้ก็หอมอะโกโก้ชุมพรหนึ่งลงท้องแล้วครับ อืม เปรี้ยวๆหวานๆ
ครับ
เฮ้ยเพิ่งรู้ว่า เพิ่งรู้ว่าโกโก้มันกินสดได้เหมือนกระท้อนไหม
ครับ เหมือนเนื้อกระท้อน
เหมือนเนื้อกระท้อนเนื้อของมันอะ
ไม่เหมือนอร่อยกว่า
เอออร่อยแต่เนื้อน้อย
แต่ว่ามันไม่มีเนื้อ
เนื้อมันน้อยครับ
ถ้าถามว่าอร่อยนะคืออร่อยเลยอารมณ์แบบกระท้อนก็ไม่ใช่อารมณ์แบบ มะยงชิด มันก็ไม่ใช่เนอะแต่เขาก็เรียกว่าอารมณ์เปรี้ยวหวานอาชาชาไหมเหมือนอาชาชาไหมเดี๋ยวคืนนี้ทำหนึ่ง
อืมเปรี้ยวอ่ะ เหมือนผลไม้ที่เป็นสีขาวแล้วค่อย
พี่ เปรี้ยวหวานตรงปลายหอมมาก
ครับ
เปรี้ยวหวานหอมเปรี้ยวหวานหอม
เม็ดเขาจะไม่ค่อยใหญ่ครับ
เม็ดไม่ใหญ่
ใช่ครับ
ทำไมพี่อยากให้เม็ดมันใหญ่ขึ้นเหรอ
เม็ดใหญ่ขึ้นก็เข้าสู่ไซส์มาตรฐานมากขึ้นครับ
อ๋อเวลาเรากินทุเรียนเราอยากให้เม็ดมันลีบ แต่โกโก้อยากจะทำให้เม็ด
ครับ ใหญ่ครับ
เพราะว่าเอาไปทำแปรรูป
มันจะได้เนื้อช็อกโกแลตที่เยอะ
ได้ เนื้อช็อกโกแลตเยอะ
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาอยากให้เม็ดใหญ่อ๋อคือหลักๆอ่ะเราจะผลิตให้มันได้ ได้เอาไปทำเป็นช็อกโกแลตได้เยอะขึ้นกินได้แล้วมันหอมอร่อยด้วยมันเปรี้ยวหวาน
ได้ ครับ
มันกินแล้วมันชื่นใจเลยแล้วมันหอมอ่ะ อืม
ครับ
ชอบความที่หอมตรงปลายมากเลยเนอะ เหมือนกินอาชาชา ผสมกระท้อนมะยงชิดอะไรมันแต่ว่าความเด็ดขาดคือหอม
ครับ
ตรงปลาย แล้วอันนี้คือสายพันธุ์ที่ผสมมาใหม่
เค แอล หนึ่ง ครับ
เค แอล หนึ่งเค
ใช่ครับ
แอล หนึ่ง คือย่อมาจาก
คลองลอยครับ
คลองลอยคือ ตรงนี้คือหมู่บ้านเหรอ
ใช่ครับ
หมู่บ้านคลองลอยก็เลยตั้งว่า เค แอล หนึ่ง
ครับ
ซึ่งเอามาผสมกันให้ลูกใหญ่แบบนี้มา มาครับโกโก้ เค แอล หนึ่ง หรือว่าคลองลอยนี่แหละของไร่ธนาทิพย์ลงท้องครับ
ครับ
อือหือ
ผสมเองครับ
พี่เก่งอ่ะ เม็ดใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นครับ
เม็ดใหญ่ขึ้นมากๆแล้วผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม ความเปรี้ยวหายหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เหลือแต่หวานหอม
เดี๋ยวแต่หวานกับหอมครับ
เพิ่งรู้ว่าโกโก้เนี่ยมันมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เวลามัน สักครั้งในชีวิตผมอยากให้คุณมาลองชิมโกโก้สดๆอ่ะหอมแบบชนิดที่คุณแบบหอมชนิดที่ว่าไม่น่าเชื่อนี่ผมกินไม่หยุด ไอ้ตะกองกินมามันต้องลองอ่ะเพราะว่า เพราะว่าผมกินไปอันแรกอะนะ ผมมีความรู้สึกว่าเปรี้ยวหวานเหมือนเรากินผลไม้เปรี้ยวหวานชื่นใจแต่อันนี้กลายเป็นผลไม้ที่ หวานเลยอ่ะ
ครับ
เปรี้ยวแบบ หายไปเลยอ่ะ
เปรี้ยวเลย
ยี่สิบสองบิก
คืออารมณ์แบบ มีเครื่องวัดไหม
ไม่มีครับแต่เคยว่า
โอ้ถ้ามีเครื่องวัดผมอยากจะวัดเลย <laughs> คุณว่าไง ผมบอกไงนะผมชอบทั้งสองอย่างเลยนะถ้าแบบชื่นใจก็กินแบบนี้เปรี้ยวหวาน
ครับ
ถ้าแบบอย่างนี้คือ เขาใช้คำว่าไงอะ หอมหวาน หวานร้อยหอมร้อยหวานชัด หอมชัด
แล้วถ้าเราไปทำเป็นโกโก้แล้วมันจะหวานไหมอะ
อืม
อ่าความหวานของเนื้อปุย
ความหวานของเนื้อปุย
ใช่ครับ
จะส่งผลของอะไรนะครับ
ต่อต่อกลิ่นของเม็ดแห้ง
ผมชอบทั้งสองแบบเลยชุมพรเนี่ยเปรี้ยวหวานชื่นใจแต่เนี้ย คือหอมร้อยหวานร้อยจริงๆเหรอ
กลิ่นเม็ดแห้งจะมีความหอม
เวลาไปคั่ว
ที่เป็น ใช่ครับมันจะมีเอกลักษณ์ของเม็ดแห้งอีก
ถ้าเม็ดแก่ยิ่งขึ้นลายมันความจริงเลยเพราะว่าไงรู้ไหมอันเนี้ยพอใส่เนี่ยคือว่า มันแก่อะ
ครับ ใช่ครับ
เราจะเห็นลายที่เมล็ดแบบอย่างชัดเจนมากๆมาครับโกโก้ เค แอล หนึ่ง ลงท้องแล้วครับ อืม สุดยอดแล้วคิดยังไงว่าทำยังไงให้มันหวานนะตอนที่หลักการคิดนะครับขออนุญาตกินทานไปด้วยนะครับ
อ่า ตอนแรกก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นแค่ต้องการว่าอยากให้ได้โกโก้ที่มันเนื้อหวานขึ้นกว่าเดิมครับก็เลยเอา
แล้วก็ลองเอาดอกมันผสมกันเนี้ยเหรอ
ครับเอาดอกโกโก้หวานไปผสมกับ ที เอ็น สี่ ครับ
แล้วผลมันได้ที่มันข้างเคียงต่อมาคือมันใหญ่ขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ค่อนข้างแก่จัดครับต้องเก็บก่อนหน้านี้สักสิบวันครับเนื้อจะฟู
อือหือ อื้อหือชอบทุกอย่างเลยอ่ะคือแล้วก็ไม่คิดว่าถ้ากินแล้วมันจะเป็นรสชาติแบบนี้ถ้าให้ผมนิยามโกโก้นะความหอมของมันคือหอมมากผมจะเอาต้นพันธุ์ไปปลูกเพราะว่า ตากล้องผมชอบกินโกโก้มากเดี๋ยวผมปลูกแล้วผมจะดูวิธีการแปรรูปเลยว่าทำยังไงให้มันเป็นโกโก้ทำยังไงให้มันเป็นช็อกโกแลตเพราะว่าจะเอาวิธีการนะไปทำให้ตากล้องกินอยากจะทำให้สุดฤทธิ์สุดฝีมือเลยแล้วก็จะเอานี้ไปด้วยเขาบอกหวานหอมเพราะฉะนั้นถ้าทำช็อกโกแลตมานะจะหวานหอมมาก ใครอยากดูนะครับวิธีการทำโกโก้ช็อกโกแลตบอกเอิร์ธเลยเดี๋ยวเอิร์ธถ่ายต่อแต่วันนี้ผมขอชิมอันนี้ก่อน อือหือ มันอร่อยแบบ อือหือ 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 อารมณ์เรากินมะปรางกับมะยงชิดอะ คือมันก็อร่อยทั้งสองแบบอะขึ้นว่าคุณจะเลือกแบบไหนว่าเปรี้ยวหวานหรือว่าหวานอันนี้คือหวานมากจริงเนอะตากล้องเนอะ หวานหวาน อือหือ หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้ เสียดายอย่างเดียวคือเนื้อมันน้อยไปนิดอะคือถ้าเนื้อมันเท่าแบบโอ้โหกินได้แบบเพลินๆอะ อือหือ อือหืออร่อยอะ อร่อยมากชอบมากพูดเลยว่าสดชื่นนะสดชื่นเฉยมามาดูวิธีการปลูกโกโก้ป่ะ
ที่สุดก็คืออยู่ในโซน จากภาคกลางลงมาภาคใต้ครับ
ภาคกลางภาคใต้
หรือว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดก็แถบไหนที่อยู่ในโซนอากาศเย็นๆใกล้ภูเขาอย่างเงี้ยครับครับ
ชอบภูเขาใช่ไหมใกล้ภูเขา
ครับเขาจะชอบความชื้นสัมผัสที่สูงๆ
อ๋อ
ตัวนี้ให้เสมอกับหน้าดินครับ จะไม่ลงลึก
อ๋อ ดินนะเสมอแต่ผมมารักคุณเสมอฮั่นแน่
<laughs>
เอามาครับมา
ครับ นี่แหละครับ ก็กบไปเลย
กบไป ถ้าเป็นแบบว่าอึ่งอ่างนี้ได้ไหมครับ หรือว่าต้องกบอย่างเดียว
กบอย่างเดียวครับ
กบ
<laughs> ให้น้ำวันเว้นวันครับ
ให้น้ำวันเว้นวัน
ครับ
ชอบน้ำแต่ไม่ชอบ
แฉะ
แฉะ
ครับ โกโก้ต้องการน้ำเฉลี่ยถ้าออกลูกแล้วนะครับ
ครับ
ยี่สิบ ลิตรต่อวันต่อต้นครับ
ต้นพันธุ์ที่เอิร์ธตกซื้อจะแจกคือตอนนี้พี่เขามีไม่เยอะ
ครับ
เพราะว่าต้องจอง
ครับ
วันนี้ผมได้ไปห้าต้น
ครับ
ห้าต้นมีไหมครับวันนี้
มีครับ
ห้าต้นวันนี้มีผมจะแจกห้าต้นแต่ผมจ่ายตังค์พี่เขาไปเลยแล้วให้เขาพี่เขาเป็นอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะธุระจัดการส่งไปเลยนะครับ
ครับ
รุ่นอ่าพันธุ์ที่ผมจะแจกคืนนี้คือชื่อพันธุ์อะไรครับ
ตัวนี้เป็น ที เอ็น สี่ ครับ
ที เอ็น ซี เพราะว่ารุ่นนั้นยังไม่มีเดี๋ยวมันนานเกินเดี๋ยวใกล้ๆวันถ้ารุ่น
ครับ ครับ
เค แอล หนึ่ง
ครับ
มีผมมาซื้อแจกอีก
ครับ
แต่วันนี้ผมขอแจกเป็น ที
เอ็นสี่
เอ็นซี
ครับ
แต่ก็คือ ใกล้กันเลยอะ
ใกล้เคียงครับ
ขนาดก็คือพอกัน รสชาติใกล้กันไหม
ใกล้กันครับแต่ความหวานจะน้อยกว่า
ใกล้กัน
เค แอล
หวานกว่าน้อยกว่าเสื้อแจกนะครับคือไซส์นี้เลยแล้วคุณดูดิ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนดอกเลยอะ
ครับใช่ครับนี่ดอกครับ
ดอกหรือว่าอะไรอะ เนี่ยคุณมาดูดิ ไซส์ที่ผมจะส่งคือไซส์นี้เลยเป็นดอกผมเอาไปลงดินนี่มีโอกาสติดลูกกันใช่ไหมเนี่ย
ครับ ใบสมบูรณ์ติดดอกได้เลยครับ ติดลูกเลย ปุ๋ยถ้าเป็นต้นเล็ก ปุ๋ยคอกดีที่สุด
ปุ๋ยคอก
ครับ
เน้นปุ๋ยคอก
ใช่ครับ
ขี้วัว ขี้อะไรต่างๆ
ครับ
ดีหมดยกเว้นอย่าขี้เกียจแค่นั้นเอง
ครับ
วันนี้ก็จะชื่อนะครับ สนุกมากๆ ได้กินของอร่อยที่แบบไม่คาดคิดคาดฝันขอขอบคุณพี่ปูเลยที่ชวนแบบที่บอกว่ามีของเด็ดตรงนี้ ขอขอบคุณพี่ปู ขอขอบคุณพี่ไก่
ครับ ครับ
พี่ๆทีมงานทุกคนนะครับ
ครับ
วันนี้สนุกสนานมากๆ ใครอยากมีอะไรขายจำหน่ายบ้างครับโปรโมทได้เลยครับโปรโมทฟรีวันนี้
โกโก้ไร่ธนาทิพย์ครับ อ่า ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง เจ็ด ครับ ก็จะมีต้นพันธุ์นะครับ ก็ เป็นต้นพันธุ์ทั้งเพาะเม็ดและก็เสียบยอด แต่เสียบยอดนี้ต้องจอง ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง เจ็ด ครับ ที่อำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ครับ
เออสดชื่นครับอย่างที่บอกตอนนี้หาผลไม้เข้าสวนเพื่อปลูกนะครับเพื่อแจกฟรีตอนนี้เตรียมดินแล้วเดี๋ยวสอนวิธีการปลูกหลากหลายอย่างเลย ขอให้ทุกคนสด
สด
ชื่น